Hello สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษกับครูแนนวันนี้ครูแนนจะพาเด็กๆไปเรียนเรื่องประธานบวกกริยาเติม s และกริยาไม่เติม s นั่นเอง เป็นของน้องๆป .สี่ นะคะ ไปเรียนกันเลย
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับประธานบวกกริยาที่เติม s แล้วก็ไม่เติม s นะคะ มันจะใช้ยังไง ประธานตัวไหนใช้กับกริยาที่ต้องเติม s ประธานตัวไหนที่ต้องใช้กับกริยาที่ไม่ต้องเติม s เรามาดูกันค่ะ อันแรกเลยก็คือประธานบวกกริยาที่ต้องเติม s จะมีประธานตัวไหนบ้างมาดูกันค่ะ ก็คือมี he she it และประธานที่มีแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะจำไว้นะ he she it และประธานที่มีแค่คนเดียวเราจะใช้กับกริยาต้องเติม s นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเช่น he eats เห็นไหมคะ e a t e ที่แปลว่ากิน มันต้องเติม s ให้ให้ด้วยนะ เพราะว่า he เนี่ยคือประธานที่เป็นเอกพจน์มีแค่คนเดียว he คือเอกพจน์นะคะ he eats bananas he eats banana เวลาเราออกเสียงให้ออก s ด้วยนะ he eats banana แบบนี้นะคะ bananas นะ โอเค เขากินกล้วยนั่นเองค่ะต่อไปใช้กับ she อ่ะ she likes cat she likes cat เห็นไหมคะ like มีเติม s ด้วยนะคะ she likes cat ออกเสียงตัว s ด้วยนะคะ ออกเสียงตามด้วยนะ she likes cat โอเคค่ะ ออกเสียงตามด้วยนะคะ she likes cat ก็คือเธอชอบแมว เห็นไหมคะ likes แปลว่าชอบ ต้องเติม s ให้ด้วย และต่อไปค่ะ it runs fast it runs fast runs เติม s ด้วยเพราะว่าคู่กับ it นะคะ it เป็นประธานเอกพจน์นะ it runs fast อย่าลืมออกเสียงตัว s นะคะ ออกเสียงตามด้วยนะ it runs fast โอเคค่ะ และข้อสุดท้ายประธานที่มีคนเดียวอย่างเช่น Jack Jack มีแค่คนเดียวดังนั้น walk เติม s นะคะ อย่างเช่น Jack walks to school Jack walks to school walk เติม s ให้ด้วยนะคะ walks นะคะ Jack walks to school ออกเสียงตามค่ะ Jack walks to school โอเคค่ะ และต่อไปจะเป็นประธานบวกกริยาที่ไม่ต้องเติม s นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน มี I you we they และประธานที่มีตั้งแต่ สอง คนขึ้นไป เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างข้อแรก I eat banana เห็นไหมคะ I เมื่อกี้เป็น he eats มี s ใช่ไหมคะ อันนี้ I ไม่ต้องเติม s ให้นะคะ I eat bananas I eat bananas นะคะ โอเค และต่อไปคือ you เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามครูแนนด้วยนะคะ ต่อไปคือ you like cat เมื่อกี้เป็น she ใช่ไหมคะ she likes cat อันนี้เป็น you you ไม่ต้องเติม s ให้ like นะคะ you like cat ออกเสียงตามค่ะ you like cat โอเคค่ะ และข้อต่อไปเป็น we we run fast เมื่อกี้เป็น it ใช่ไหมคะ it runs it runs เติม s ใช่ไหม แต่อันนี้ we ไม่ต้องเติม s นะคะ we run fast we run fast นะคะ เราวิ่งเร็ว โอเคค่ะ ต่อไปเป็น they เมื่อกี้เป็นเอ่อ Jack ใช่ไหมมีแค่คนเดียว เอ่อ walk เติม s แต่อันนี้ they they มีหลายคนไม่ต้องเติม s ให้ walk นะคะ They walk to school เมื่อกี้เป็น Jack Jack walks to school ใช่ไหมคะ นี่เป็น they เนาะ They walk to school ก็คือเขาเดินไปโรงเรียน ออกเสียงตามค่ะ They walk to school โอเคค่ะ และข้อสุดท้ายประธานที่มีตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปเห็นไหมคะ มี Jack กับ Sarah Jack กับ Sarah มี สอง คนนะ ดังนั้น get up ไม่ต้องเติม s ให้ get นะคะ Get up แปลว่าตื่นนอน ตื่นแต่เช้า get up early ตื่นนอนแต่เช้านะคะ Jack and Sarah get up early ออกเสียงตามค่ะ Jack and Sarah get up early โอเคค่ะ โอเคจำได้นะ มีอะไรบ้างนะ มีประธานเติม s แล้วก็ประธานบวกกริยาที่เติม s แล้วก็ประธานบวกกริยาที่ไม่ต้องเติม s ประธานบวกกริยาเติม s มี he she it และประธานที่มีแค่คนเดียวนะคะ ประธานบวกกริยาที่ไม่ต้องเติม s มี I you we they และประธานตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปจำให้ได้นะคะ เรามา let's practice กันดีกว่านะคะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า she love love กับ loves นะคะ flowers she จำได้ไหมคะ she ต้องคู่กับอะไรเอ่ย she ต้องบวกกริยาที่ต้องเติม s ถูกต้องค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ love ที่มี s นะคะ She loves flowers นะคะ โอเค ข้อ สอง I sleep กับ sleeps early I จำได้ไหมคะ I เป็นประธานต้องคู่กับกริยาที่เติม s หรือว่าไม่เติม s คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมันก็คือ I ถูกต้องค่ะ I sleep ที่ไม่ต้องเติม s นะคะ I sleep early ก็คือฉันนอนแต่แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ฉันนอนเร็วนะคะ ฉันนอนแต่หัวหัวค่ำเลย I sleep early นะคะ ข้อที่ สาม Ben read กับ reads ที่มี s Ben read or reads books โอเคค่ะจำได้คะ Ben จำได้ไหม Ben มีคนเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นประธานคนเดียวต้องเติมกริยาให้ ต้องเติม s ให้กริยานั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ reads มี s นะคะ Ben reads book Ben reads books นะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ คือ we จำได้ไหมคะ we จะคู่กับกริยาที่เติม s หรือไม่เติม s นะ อ่า มันต้องคู่กับกริยาที่ไม่เติม s ดังนั้น we คู่กับ play ที่ไม่เติม s นะคะ We play football We play football นะคะ เราเล่นฟุตบอลกันเนาะ ข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า นะคะ ข้อที่ ห้า เนาะเขาบอกว่า Lisa and Jenny write or writes a song นะคะ เขาบอกว่า Lisa กับ Jenny เขียนเพลงเนาะ แต่งเพลง เขียนเพลงนั่นแหละ ทีนี้ Lisa กับ Jenny มีกี่คนคะ มี สอง คนใช่ไหมมี Lisa หนึ่งคน มี Jenny หนึ่งคน รวมกันเป็น สอง คน ดังนั้นประธาน สอง คนกริยาต้องเติม s หรือไม่เติม s คะอ่ากริยาไม่ต้องเติม s ให้นะคะ ดังนั้นตอบข้อนี้เลย Lisa and Jenny write a song Lisa and Jenny write a song นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะ จบไปแล้วเกี่ยวกับประธานเติม s เอ่อประธานที่มีกริยาประธานบวกกริยาเติม s และประธานบวกกริยาที่ไม่ต้องเติม s นะคะ ไปจำให้ได้นะคะเด็กๆฝึกใช้บ่อยๆนะคะ แล้วเราจะเก่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ thank you and see you next time bye bye.